ซื้อรถกับป๊อปเอาเงินกลับบ้านไปเลย 100,000 บาทครับ ผมขายครึ่งหนึ่งแล้วกันเหลือเพียงหนึ่งละเหลือ 700,000 กว่าบาท โอเคไหมครับนะแค่นี้ให้เฉพาะ10สายแรกเท่านั้นนะครับ ที่โทรเข้ามา 097-939-3944 หรือ add Line เข้ามาที่ @popkk นะครับผมนะ ออกรถวันนี้แถมเงินกลับบ้าน
100,000 บาทครับ
ฟังไม่ผิดครับพี่ ซื้อรถกับป๊อปเอาเงินกลับบ้านไปเลย 100,000 บาทครับ ก็ทุกคันเลยในวันนี้นะครับเงื่อนไขนี้ให้เฉพาะ10สายแรกเท่านั้นนะครับ ที่โทรเข้ามา 097-939-3944 หรือ add Line เข้ามาที่ @popkk นะครับผมนะอ่ะเปิดมาคันแรกนะฮะก็จัดให้กับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับ บอกเลยว่าโคตรเท่ครับพี่ตัวนี้ลงแม็กใหม่ยางใหม่ให้ด้วยนะครับยังหล่อเลยนะครับนะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับผมนะเป็นปี 2000 ตัวนี้นะครับ ปี 20 ครับพี่เป็นไงข้อมูลแน่นไหม ชำเลืองดูเมื่อกี้ <laughs> นะครับคันนี้ออกใหม่ป้ายแดงนะครับ ก็อยู่ประมาณ1,400,000นะประมาณนี้แหละครับผมนะ แต่วันนี้บอกนะครับ วันนี้ใครซื้อกับผมนะ ผมลดให้ครับพี่เหลือ1.3 ล้านนะครับ และเหมือนที่บอกนะ เอาไปอีก 100,000 เหลือ1.2 ล้านครับพี่คันนี้ สุดยอดปะล่ะนะครับผมนะอ่ะคันต่อไปครับคันนี้จะเป็นตัวรองท็อปขึ้นมาหน่อยนะครับสองคันนี้เหมือนกันเลย แต่ดีตรงที่ว่าตัวนี้ท็อปสุดมันขับ 4 ตัวนี้มันขับ 2 นะครับพี่นะ ตัวนี้ก็จะถูกกว่าคันนั้นอีก100,000คันนั้น1.2 ล้านคันนี้ก็ประมาณ1.1 ล้านนะครับผมนะ แต่ไฮไลท์ของเรานะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าน้ำจิ้มนะเขาเรียกว่าอาหารทานเล่นกันนะครับ จานหลักของเราอยู่นี่ครับพี่ Fortuner Legender ตัวท็อปสุดนะครับผมนะ ราคาออกใหม่ป้ายแดงอยู่ที่ราคา1,800,000 กว่าบาทกันเลยทีเดียวนะครับ มี 2 สีมาให้ลูกค้าเลยนะครับ วิ่งอยู่ที่ 3,000 กิโลแค่นั้นเองนะพี่นะ ออกใหม่1.8 ล้านผมขายวันนี้บอกครับรถใหม่ 3,000 ลดลงจาก100,000จากป้ายแดงเลยนะ คือ1,700,000 กว่าบาท แต่เหมือนที่บอกครับวันนี้จอง 10,000 แรก
100,000 บาท
เอาไปเป็นส่วนลดครับพี่ เหลือเพียง1,600,000 กว่าบาทครับผมนะ ปี 2021 หน้าใหม่ตัวล่าสุดเลยนะครับ ก็คือตัวปัจจุบันคือตัวในห้างเลยนะ คุ้มนะครับก็ save ไปจากประมาณ1.8 ล้านนะ ก็จะเหลือประมาณ1.6 ล้านกว่าเองนะครับคันนี้นะ มีสองสีให้เลือกเลยนะครับคุณลูกค้านะ แล้วพอย่อมเยาขึ้นมาหน่อยนะครับ จะเป็นตัวนี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว TRD ก่อนนี้จะเป็นตัว Legend ตัวนี้ก็ save ไปอีกครึ่งหนึ่งตัวนี้วันนี้บอกนะ1.6 ล้านเราขายครึ่งหนึ่งคือ1.6 ล้านก็ประมาณ1,300,000 กว่าบาทนะพี่คันนี้นะซื้อจนไหม เอาก็ครึ่งหนึ่งไงตัดล้านทิ้งไง6ก็เหลือมันตัดล้านทิ้งไงนะครับ ก็คุ้มๆกันไปนะ ตัวนี้เป็นตัว TRD Black Top เหมือนกัน วันนี้เอาตัวท็อปสุดมาให้หมดนะครับ และสุดท้ายของเราครับพี่เป็นไง ยังหล่อครับแต่ง TRD มาเลยนะคันนี้นะครับผมนะอันนี้เป็น Fortuner หน้าแชมป์นะครับ ก็ให้ดูนะนี่ครับภายในก็จะสวยๆนะครับ ในเรื่องของรายละเอียดลึกเจาะรายละเอียดเป็นคันๆเนี่ยก็ให้ลูกค้า add Line เข้ามาคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งรูปและข้อมูลให้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ราคาวันนี้บอกนะ ตัวนี้ครึ่งจริง ป้ายแดงมาอะไร1.4 ล้าน 1.5 ล้านป่ะผมขายครึ่งหนึ่งแล้วกันเหลือเพียงหนึ่งละเหลือ700,000กว่าบาทโอเคไหมครับนะเหมือนเดิมครับอย่างวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเรามีบริการให้ถึงที่ผ่านแล้วเอาไปส่งถึงที่นะครับผมนะ ร้อนนะเดี๋ยวมาหน่อยเดี๋ยวมาหน่อยแยงตาเหลือเกินนะครับนะ เหมือนตามสโลแกนของเรารถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มนะครับไปเซ็นถึงที่ส่งถึงที่และดูแลหลังการขายถึงที่ฟรี4 ชั่วโมงทั่วประเทศ1 ปีเต็มเลยนะครับผมนะโอเคครับอย่างนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับเลือกคุณภาพเลือกคุ้มค่าเลือก
สามเหลี่ยมออโต้ครับ
นะครับ